สวัสดีครับ นี่คือบทวิเคราะห์ศึกเจ้ามวยไทยเสาร์ที่ สิบสาม กรกฎาคมอัปเดตล่าสุดโดย Hongdangsurin วันนี้มาพร้อมเรทราคาต่อรองล่าสุด หงแดงจะวิเคราะห์แบบชนเรท เรทราคาต่อรองล่าสุดเนี่ยได้จากเพจภานุพงษ์เจริญศรี เพจภานุพงษ์เจริญศรีส่งเรทราคาต่อรองล่าสุดมาให้หงแดงวิเคราะห์แบบชนเรท เรทแต่ละคู่ที่ออกมาวันนี้ขอบอกว่าเบียดคู่ขี้สูสีมากๆศึกเจ้ามวยไทยจัดโดยกลุ่มพลังใหม่สอสมหมายนะ วันนี้สดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อย สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีทางช่องสาม หลังจากกรรมกรข่าวเสร็จปุ๊บศึกเจ้ามวยไทยมาทันที วันนี้คู่หนึ่งออกสตาร์ทด้วยมวยรอบม้าบินตัวที่สิบสอง ชกกันในระบบน็อกเอาท์พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ไม้สอภูลสวัสดิ์ วันนี้ปะทะกริดเงินพันธมิตรมวยไทยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดไม้เนี่ยยี่สิบเอ็ดจากราชเทวีกทมซ้อมอยู่แสงมรกต ขณะที่กริดเงินพันธมิตรมวยไทยสิบเจ็ดจากนครศรีธรรมราชซ้อมอยู่พันธมิตรมวยไทยสมุทรปราการ ฟอร์มล่าสุดของไม้นะแพ้อัคเดชกวยบางคอนแหลมชนะน็อกยกสี่ตะกรุดโทนวอเวียงสะสุดท้าย ชนะน็อกยกสองเจ้าพญาไฟต่อแย้มสวน ส่วนคู่ต่อสู้กริดเงินนะชนะน็อกยกสองฉลามดำสิทธิ์กำนันเหน่งแพ้น็อกยกสี่พลังทรัพย์ลานาโฮมสเตย์แอนด์เรสเตอรองชนะน็อกยกสองเดชพานุสอพงษ์อมร ไม้เนี่ยเป็นลูกศิษย์รุ่นสุดท้ายของชูเจริญระวีอารามวงหรืออั้งมอนะผู้จากไป เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่อง แข้งซ้ายหมัดซ้ายศอกคมที่เด็ดอยู่ที่แข้งซ้าย แข้งซ้ายนี่เตะก้านคอเก่งมากๆเป็นมวยมีนาทีทองหมัดก็ดี ขณะที่คู่ต่อสู้กริดเงินนะกริดเงินเนี่ยเป็นมวยขวาเปิดเกมแข้งขวาอาวุธออกได้คมหนักแรงทุกเม็ดแต่ปัญหาของกริดเงินคือยืนระยะไม่เก่ง แล้วก็โดนหนักๆมีถอดใจ เรทเปิดนะเรทเปิด ไม้ต่อ สามสอง วันนี้กูรูเกาจิ้งมองว่าไม้เนี่ยเป็นมวยมีนาทีทองเก๋าเกมขณะที่คู่ต่อสู้โดนหนักๆไม่ได้ วันนี้ไม้จะเบียดเฉือนชนะกริดเงินพันธมิตรมวยไทยสนุกเรทเปิดนะไม้สอภูลสวัสดิ์ต่อ สามสอง เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถ้าไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่คู่สองคู่สองน่าสนใจเหมือนกัน มนัสตอแย้มสวนเจอกับเพชรอันวาเกียรติยอดยิ่งหนึ่งร้อยสิบแปด นี่คือชิงแชมป์หนึ่งร้อยสิบแปดที่ว่างของช่องสามนะเวทีมวยสยามอ้อมน้อย มนัสเนี่ยยี่สิบเอ็ดจากชะอวดนครศรีธรรมราชซ้อมอยู่ตอแย้มสวนหมู่บ้านนักกีฬากทม ขณะที่เพชรอันวาเกียรติยอดยิ่งเนี่ย ซ้อมอยู่เกียรติยอดยิ่งชุมพรนะ ฟอร์มล่าสุดมนัส ชนะน็อกยกสามเพชรอันวาเกียรติยอดยิ่งแพ้เพชรวานอนบอล มหาชัยสุดท้าย ชนะฟีโน่ช่อเกตวีนา ส่วนเพชรอันวาเพชรอันวาแพ้กำปั้นทองชอห้าพยัคฆ์แพ้นอกยกสามมนัสตอแย้มสวนสุดท้ายชนะนอกยกสองลูฟี่สิงห์ป่าตอง มนัสเนี่ย เข่าในอาชีพนะนอกนี่มีแข้งขวา อาวุธเนี่ยแกร่งแรงทุกเม็ดเดินเบียดเดินบทได้ไม่มีหมดขณะที่เพชรอันวา เพชรอันวาซ้ายแกร่งทั่วแผ่นเข่าในอาชีพนอกนี่มีแข้งซ้าย มวยคู่นี้เคยเจอกันมาเป็นมนัสชนะน็อกในยกที่สามนะวันนั้นมนัสเสียบเข่า เพชรอันวาทิ้งตัวให้กรรมการนับถึงสิบ วันนี้มาเจอกันที่ช่องสามมีเข็มขัดหนึ่งร้อยสิบแปดเป็นเดิมพันเลทเปิดมนัสต่อสิบเก้าโอ้โหขอบอกว่าเบียดมันมาก มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่มนัสชอบไปที่ลูกหนักแรงเดินเบียดเดินชนได้แบบไม่มีหมดเข่านี่โหดมากๆเรทเปิดมนัสต่อสิบเก้าวันนี้ให้อยู่ไปที่มนัส มาที่คู่เอก คู่เอกชัดชัยสอเทียนโพหรือชัดชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิม วันนี้เจอตวงทรัพย์สอสละชีพหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดชัดชัยยี่สิบเจ็ดจากอ่าวลึกกระบี่ซ้อมอยู่ พี เค นะ ขณะที่ตวงทรัพย์ยี่สิบสี่จากมหาสารสารคามซ้อมอยู่ ต่ออิทธิพรอุดรธานี ฟอร์มล่าสุดของชัดชัย เสมอศิลาเงินลานนาโฮมสเตย์แอนด์เรสเซอรองแพ้ประตักเอกซินบีมวยไทยชนะ ชาละวันโยกขาวแสนชัย ขณะที่ตวงทรัพย์ตวงทรัพย์เนี่ยแพ้นอกยกสองชาละวันโยกขาวแสนชัย แพ้นพเดชชห้าพยัคฆ์แพ้นอกยกสองประตักเอกซินบีมวยไทยโอ้โหสามฟอร์มล่าสุดนี่เปื่อยจริงๆชัดชัยเนี่ย ขวา ฝีมือแข้งขวาในเหนียวแน่นขณะที่ตวงทรัพย์ฝีมือหลักเหลี่ยมจังหวะฝีมือเป็นมวยขวาแข้งขวาดี เรทเปิดวันนี้ชัดชัยต่อสิบเอ็ด แปดชัดชัยเนี่ยหงแดงมองว่านะ นอกได้ในดีเก๋าเกมวันนี้เบียดชนเบียดชนด้วยฟอร์มที่ดูดีกว่า ซ้อมค่ายใหญ่วันนี้จะเบียดเฉือนชนะตวงทรัพย์สอสลายชีพเลทเปิดชัดชัยต่อสิบเอ็ด แปดวันนี้ให้ต่อไปที่ชัดชัย เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เอฟ ซี ท่านใดไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิดมวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่สี่ คู่สี่เนี่ยปากพนังตอแย้มสวนหรือยอด ยอดกฤษดาแบงค์ยูโรนะวันนี้เจอเพชรยุทธใต้เพชรบุรีหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปากพนังยี่สิบสองจากชะอวดสงขลาขณะที่เพชรยุทธยี่สิบจากกทม ปากพนังเนี่ยแพ้เทพสุทินศักดิ์อินเตอร์แพ้เจ้าสันวอเวียงสะ ชนะเจ้าสันวอเวียงสะขณะที่เพชรยุทธเนี่ยเพชรยุทธ ชนะนอกยกสองศักดิ์ชัยเล็ก ตำนานลาวตรัง ชนะดาวมรกต กอชัยยา ชนะเพชรอุดมนอนฤทธิ์ เลดเปิดนะปากพนังต่อ สิบเอ็ด แปด ปากพนันนี่มวยขวาแข้งขวาในเหนียวแน่นหมัดขวา แต่ปัญหาของปากพนันคือยืนระยะไม่เก่งโดนมียุบมีย่น ขณะที่เพชรยุทธนะเพชรยุทธนี่เป็นมวยขวา แข้งซ้ายหน้านี่ดีมากๆแข้งขวาหมัดขวาคม อาวุธนี่หนักแรงทุกเม็ดวันนี้เลดเปิดปากพนังต่อ สิบเอ็ด แปด วันนี้สวนรองไปที่เพชรยุทธ หงแดงมองว่าเพชรยุทธเนี่ยเป็นมวยอาวุธดีนะมวยทางซ้ายแข้งซ้าย หน้าดีแข้งขวาดีหมัดคมนะเป็นมวยขวาขออภัยเป็นมวยขวาอาวุธหนักแรง มองว่าสามฟอร์มล่าสุดนี่สวยงามมากๆวันนี้เลด ปากพนังต่อ สิบเอ็ด แปด วันนี้ให้รองไปที่เพชรยุทธเพชรยุทธจะเบียดเฉือนชนะปากพนังต่อแย้มสวนสนุก เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดี๋ยวมาชมมวยรักมวยชอบ และ ทีเด็ดศึกเจ้ามวยไทยเสาร์ที่ สิบสาม กรกฎาคมโดย Hongdangsurin
ฟิล์มกรองแสงกาวเร่ซันคอนโทรลติดรอบคันลด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ เอฟ ซี Hongdangsurin ที่ ซี จี ดอนเมือง
ศึกเจ้ามวยไทยเสาร์ที่ สิบสาม ชอบหนึ่งนะหงแดงชอบไปที่ไม้สอภูลสวัสดิ์ ชอบไปที่มวยซ้ายอาวุธคมเป็นมวยมีนาทีทองวันนี้เก๋าเกมกว่าเลดเปิดไม้ต่อ สามสอง วันนี้ให้ต่อไปที่ไม้ไม้จะเบียดเฉือนชนะกริดเงิน ผ่านเข้าสู่มวยรอบม้าบินในระบบน็อกเอาท์ตัวที่ สิบสอง ได้เป็นผลสำเร็จ ชอบสองวันนี้ชอบไปที่มนัสต่อแย้มสวนชอบไปที่ลูกแข็งแกร่งแข็งแรงแกร่งทั่วแผ่นเข่าวงในดีเยี่ยมวันนี้จะเบียดเฉือนชนะเพชรอันวาซิลแชมป์หนึ่งร้อยสิบแปดช่องสามไปครองได้เป็นผลสำเร็จ ส่วนชอบสามวันนี้ชอบไปที่ ชัดชัยสอเทียนโพวันนี้ชอบไปที่เก๋ายืนระยะ แข็งแกร่งวันนี้ จะเบียดเฉือนชนะตวงทรัพย์สามฟอร์มล่าสุดสุดเปื่อยได้แบบสุดมัน ชอบสามชัดชัยต่อสิบเอ็ด แปดวันนี้ให้อยู่ไปที่ชัดชัยส่วนชอบสุดท้ายนะโอ้โหวันนี้สวนรองไปที่เพชรยุทธวันนี้มองว่าเพชรชยุทธอาวุธเนี่ยหลากหลายหนักแรงทุกลูกวันนี้เบียดชนเบียดชนจะเบียดเฉือนชนะ ปากพนังตอแย้มสวนเบียดเบียดนี่คือศึกเจ้ามวยไทยเสาร์ที่ สิบสาม กรกฎาคมอัปเดตล่าสุดโดย Hongdangsurin วันนี้มาพร้อมเบอร์เรทโอ้โหขอบอกว่าเบอร์เรทที่ออกมาวันนี้เบียดคู่คู่ขี้สูสีน่าดูเป็นอย่างมากวันนี้เวลาหมดหมดเวลาก่อนจากกันขออวยพร เอฟ ซี หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ โชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆกันทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ